เอาน้ำให้ครูไหม โอ้โห ยกน้ำให้ครูหน่อย เอามาอีกครับสี่ขวด
พี่เอามายัง
เอามาแล้วสองขวด
น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นพี่คิวแต่เอาของพี่คิวไปแล้วนะ เอาเอาน้ำเย็นไปอ่ะ
ลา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 
แล้วค่อยแยก
มมมมมม
ได้ได้แค่ฟัง feel เฉยๆ
ถูกต้องมานั่งนี่
มมมมมม
อ่าโอเคแล้วพี่ก้อยนั่งนู่นนะ
มม
ไม่ไม่พี่
วันนี้สีม่วงเลยใช่แล้ว
มี มีให้เลือกมากมายครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาน้ำผลไม้ไหมครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้
น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
มาทุกคน
โห
ไม่เป็นไรกูปัดเอาน้ำไม่เย็นไม่เย็น
ดีแล้วดีแล้วคิวขอบคุณมาก
เอาเย็นเย็น
มาหาคน
นั่งเลยเสือนั่งเลยเวลามีน้อย
ไม่อ่ะโชว์ น้องไม้ด้วยนะ
สองสี่หกแปดสิบพอไหม
สภาพเสียงเป็นไง เป็นไงสภาพเสียง
ก็ได้อยู่ครูก็ก็ยัง
เดี๋ยวไปห้องโอดี้กัน
อ๋อได้ครับอันนี้คือไปเร็ว
ไป ยังไม่แยกครับ
วัน จะ เป็น ยักษ์ฝันไฟ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ตอนนี้ทุกคนกังวลอะไรบ้างกับเรื่องเพลงธีมคะ มีไหมใครกังวลเสียงประสานบ้าง
หนูค่ะ
อ่ายกมือเลย
เอ้ยผมไม่ได้ร้องด้วย
ไม่ได้ร้องประสานใช่ไหมแต่ว่าแต่เมย์ไม่ได้กังวลใช่ไหม
ผมลืมร้องโทษ
โอเคแม็กล่ะ เสียงประสานโอเคไหม ทีนี้ครูป่านรู้สึกว่า
อุ้ย
เอ่อรับครูก้อยไป ห้องพยาบาลด้วยค่ะหัวชน
เรียกหมอหมออยู่เรียกหมอ
บอกอยู่พอดี
ครูป่านรู้สึกว่าตอนนี้ กังวลกับเสียงประสานกันหลายคนเลย ก็เลยตกลงกันว่าถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ยจะไม่เอาเสียงประสานก่อน ไม่ใช่ว่านักเรียนทำไม่ได้แต่ว่า คือมันเยอะมากตอนนี้แล้วพอกังวลเพลงนี้กับเพลงโน้นก็กังวลเพลงนั้นก็กังวลมันจะไม่ได้ดีสักเพลงหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวพอเริ่มต้นขึ้นมาปุ๊บโอเคแหละมันไม่กังวลจริงแต่ว่าที่มันออกมามันไม่ดีสองคนนี้เขาฟังปุ๊บเฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้เพื่อนร้องอะไรอ่ะตกใจดิ
อ่า
อืม
คู่นึงก็ไปของโค้งนี่ก็เป็นโดมิโนเลยคราวเนี้ย
สรุปก็คือเอาเพลงธีมให้เต็มที่ไปเลย
แทนที่มันจะมี feel ในการสร้างพลังกลับกลายเป็นเสียงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมันไม่มีแรงร้องไม่มีพลัง
เดี๋ยวลองร้องใหม่แบบว่าไม่มีเสียงประสาน นะคะแล้วขอแบบ
เป็นคู่ธรรมดา
อ่าเป็นคู่ธรรมดาแต่ขอ feel เยอะๆความมุ่งมั่น
ขอ feel แข็งแรง
แม็ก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 อาจจะต้องร้องสั้นลง บนทางเดิน
แม็ก หัวมันไม่กระชับอะแม็ก
เอออย่าให้เป็นบนทางเดิน
เออพอโดนเดี๋ยวเดี๋ยวกูไก่ให้บีทให้
ก้อยจ่ายตังค์
บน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 
นะ
เป็นไงบ้างคะ
เกมขึ้นมาเลย แข็งแรง
เขาเขา
ถูกปะมันต้องสวนขึ้นมา
สักครู่นะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งร้องนะ
บอกยังไม่ได้บอกบอกเขาใช่ไหม
โอเค ร้องได้นะ เก็บแม็กกับ beat มา หยุด on beat นิดนึงเดี๋ยวค่อยดึงดึงท้ายๆประโยค แต่ไม่แข็งนะ
บนทางเดินแห่งความหวังนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ คือพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ที่ก็ยาวไกล ใจ ใจ คงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะ เป็น อย่างฝันไป จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ไม่ไม่ทั้งทั้งประโยคที่เราร้อง
อาจจะลมจะมีน้ำตา
ร้องให้ฟังนิดนึงสอง
อาจจะลมจะมีน้ำตา จะมีน้ำตา
เฮ้ย
ทีนี้
อาจจะลมจะมีน้ำตา
อาจจะล้ม
ปิดไหมเปิดไหม
อาจจะล้ม
อาจจะล้ม
ไม่รู้ปิดแล้วเปิดไหม
ก็จะลุก
เมื่อกี้คิวร้องเสียงไป
ครับ
ไม่ใช่ตอนที่ร้อง อาจจะล้ม
อาจจะล้ม อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิ
ได้ไหมไหวไหม
น
ชัวร์
ต้องได้ครู
โอ้โหต้องได้ด้วย
มันร้องได้ผมมันร้องได้วันนี้ไม่มีเสียง
แล้วเดี๋ยวก่อนวันนี้เป็นไรอ่ะถ้ามันดูเหี่ยว
โอ้ย ป่วยค่ะป่วย
ป่วยหลายคนใช่ไหม
เปิดทุกคนครับ
เจ็บคอ
เสียงป่วยแต่ว่าครูบอกว่า ยืนก็ป่วย
ป่วยหมดเลยอ่ะ
สายตาก็ป่วยหน้าก็ป่วยไปหมดเลยเสียงป่วยอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ
ดูทุกอืม
ขอยืน
ดูไม่ไหวกันเลยอ่ะแบบไม่ไหวเลยอ่ะ
เออดูแบบว่าเออร่างกาย
เอาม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 า
จิต
ครูครูครูสาบิวครูสาบิวบิวอ่ะใส่สีให้มันสดใสอ่ะบิวบิว
ก่อนนะ ทุกคนยืนหลังตรงไม่กอดอกไม่เอามือไพล่หลัง
สุดท้ายถึงแม้ว่าจะป่วย
พร้อมที่จะร้อง
เราเราถึงแม้เราจะป่วยเนี่ยเราอยู่บนเวทีเราก็ต้องยิ้มอ่ะจริงป่ะ ใช่ไหมทุกคนถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย อาจจะลมจะมีน้ำตา อยู่อย่างเงี้ย
เหี่ยวไปหมด
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแขนกลาง
เออฮึบหน่อยฮึบหน่อย
อืม
นิดเดียวเองสามนาทีเนาะสี่นาที
on beat มาก่อนพอดนตรีขึ้นมาฟังก่อน
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยอ่ะ
ฟัง feel ก่อนเลย อีกทีเนาะ พร้อมไหม
กระชับกระชับนะ อ้าวไม่บิดขี้เกียจไม่อะไรแล้ว
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคความหนาวมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ทางเดินที่ดูยาวไกล
กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
โอ้
อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันไป
จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
โอเค เป็นไงเมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุณปันบอกว่าอะไรนะครับ
ตอนผู้หญิงอ่ะอ่า อะไรนะ
แสงไฟอะไรนะ
จะอยู่จะอยู่ในแสงไฟมีใครร้องสูงป่ะเมื่อกี้จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ ขอสองคนเป็น จะดังจะอยู่ในแสงไฟ เป็นเอมกับจักรจันทร์ สองคนนี้ร้องต่ำน้ำกับกับมุกลองอีกทีนะ
ก็ได้ ได้ปะ
จะเป็น
ไหนลองลองนี้ลองดู
จะเป็นโดดเด่น
จะไปให้ถึงปลายทาง
เอาผู้ชายก่อนหนึ่งสองไป
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อ่าเพี้ยนเลยนี่
อยู่ในแสงไฟ
ที่อยู่ในแสงไฟ
ที่อยู่ในแสงไฟ
ขออีกทีอีกที
จะไปเป็นดาว
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อืม
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
หนูร้องหนูร้อง
ร้องคนเดียวดิ
ร้องตัวเองก่อน
ที่อยู่ในแสงไฟ เอ้ย
แสงไฟ
มันแสงไฟ
ไฟ
อันนี้ที่เราก็แฟน
แฟดแฟดแฟด
แต่มาสามอาทิตย์สามอาทิตย์ละ
แฟดแฟดแฟด
อย่าไปอัดมันเยอะแสงไฟเหรอแสงไฟ ธรรมดา
เอออย่าไปไถมันเยอะไป
อยู่ในแสงไฟ อืมเมื่อกี้ร้องไฟ
แฟลต
จะเป็นคนนั้นที่อยู่ในแสงไฟ
อยู่ในแสงไฟ
ฟังแล้วมันฝืนอะ
ที่อยู่ในแสงไฟ
ฟังแล้วมันฝืนอะ
อ่ะเดี๋ยวครูที่แยกค่อยแยกตอนดูให้น้ำด้วยนะคะ
เพี้ยนเพี้ยน
นิดเดียวตรงนี้
ใครสอน
อย่างนี้เอาเอางี้อย่างเงี้ยมั่นใจกว่าไหมในตอนเริ่มต้นเพลง
ไอ้ที่เราน้ำเหนียวเลย
ดีกว่าไหม หรือยังไง
คือหนูก็อยากร้อง
หรือว่าชอบประสาน
คือหนูก็อยากร้องให้ได้นะแต่ว่าหนูก็กลัวว่าแบบว่า
ครูกลัวว่าทุกคนจะกังวล
อืมเพราะว่าแบบกังวลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเพลงที่เราขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราเราไม่มี
ผมประสานเดี๋ยวผมประสานให้ทุกท่อนเลย
ไม่เสีย
ไม่เสื่ออารมณ์ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นบนเวทีจะกลายเป็นว่าพอจะมองหน้ากันเฮ้ยจะเพี้ยนหรือเปล่าสองคนอะไรเงี้ยมันต้องมีซีนมองหน้าป่ะ
ตอนเล่น
มีค่ะ
เออเห็นไหมมันต้องมีซีนมองหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงหน้าปุ๊บตากังวลอีกคนหนึ่งก็จะกังวลตาม
มองไว้ที่
ดัน
เข้าใจป่ะ
หลุดไปลงเลย
นะเพราะฉะนั้น
ตามสไตล์
มองหน้ากันแล้วก็มั่นใจ ร้องเหมือนกันพร้อมกันมีพลังเหมือนกัน
มีเหตุผลครับ
ดีป่ะ
ได้ค่ะ
มีเหตุผลที่สุด
ลองให้ครูรู้สึกขนลุกให้ได้อะ
อืม
ถ้าไม่ได้วันนี้ซ้อมแล้วไม่ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้ ใส่ลายประสาน ถ้ายังร้องแล้วรู้สึกว่าแบบ ยังแบบ ใส่ลายประสานซะเลย
อืม
ใส่ให้เยอะกว่าเดิมด้วย
อืม
เอาขนลุกสู้เลยอ่ะ
ใส่ใกล้ๆวันจริงด้วย
เยอะ
ขนลุกนี่ไม่ใช่เพราะใช่ไหม
เข้าใจไหม
เพี้ยน
เพี้ยน
เดี๋ยวตอนตอนท้ายเราจะมารวมที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะขอเพลงตีมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะรันเพลงแต่นั่น
อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวแยกนะคะแยกทีนี้วันนี้จะใช้เพลง
เพลงหลักก่อนเนาะ
เพลงเพลงเพลง
เพลงอันนั้นก่อนค่ะเพลง
อีกเพลงรองอีกเพลงหนึ่ง
เพลงรองก่อน
เอาเพลงเอาเพลงรองก่อน
ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยไปเพลงหลักเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
วันนี้ไม่ครบคู่
ครูที่จับคู่เองก่อน
อ๋อ
ขาดปูนเป็นคนหนึ่ง
ขาดปู
ก็ซ้อมคนเดียวก่อน
พูดมา
เพลงเพลงถ้าเพลงรองก็หนุ่มเบาสาวปางแล้วมีคู่อยู่
ญาติผู้ใหญ่ ไปงานญาติผู้ใหญ่
แต่หมายถึง
แล้วแต่มุกก็ไม่มีคู่
งาน
ไม่เป็นไรครับมุกเขาเขามีงานเขาต้องทำ
อากง
มุกเขา
อื
เขามี
ม
เขา
หนูอยู่กับครูสองเพลงเลย
รู้ยังคะ
ใช่ครับ
รู้ก่อน
อ่ะแยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครูเดีย
เอาแล้วเมื่อกี้พี่เขาไปไหนว่าคะ
ร้องแทนปูนให้แล้วจ่างไปซ้อมข้างกัน
นะ โอเคไหมคะเอ็มอยู่กับคนเดียวก่อนใช่ไหมคะ เมื่อกี้โอเคแต่ว่าตอนออกไปมัน
อันนั้นสองคนนั้นแต่ ใช่ไหม
จักรจันทร์ก่อนก่อนก่อน
เพลงรองผมต้องพูดเลยอยู่กับปาง
อ่า
เพลงอ๋อสองคนนู้น
เอาอะไรมาใส่
เอ็มแม็ก
อ่ะโอเค
เครื่องเสียหรือเปล่าคะใช่
เอ็มแม็กกับครูเดียก่อนนะ
บายเลย
เมื่อเมื่อเมื่อไหร่ เมื่อคืน